วันนี้ก็จะพาทุกคนไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลซึ่งผลงานของเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของอินเตอร์มิลานมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนศักยภาพความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าจะไม่มีรายชื่อนักเตะอาการบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับผมนอกจากนอกจากซะว่านาธานอาเก้กับออสการ์บ๊อบที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนความพร้อมผมมองว่าวันนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ส่วนทางด้านของอาร์เซนอลก็ต้องบอกได้เลยว่าในศึกยูฟ่าที่ผ่านมาก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับทางด้านของอตาลันตามาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนศักยภาพความพร้อมก็ต้องบอกได้เลยว่าจะขาดตัวหลักตัวสำคัญ ไปหลายรายแล้วครับผม แต่สามารถดึงดีแคนไลท์กลับมาได้นอกเนื่องเนื่องจากที่ว่าพ้นโทษแบนมานะครับผม และผมมองว่าวันนี้ถึงแม้ว่าทั้งสองทีมจะเคยเจอกันมาก่อน และเป็นทางด้านของอาร์เซนอลที่จะดูดีกว่าทางด้านของแมนซิตี้ก็จริง แต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้สำหรับความพร้อมของแมนซิตี้เนี่ยดูดีกว่าทางด้านของอาร์เซนอลอยู่เยอะครับผม เพราะว่าในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาได้พักนักเตะถึง สอง วันมากกว่าทางด้านของอาร์เซนอลอยู่ หนึ่ง วันนะครับผม ซึ่ง วันนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้จะปิดประตูใส่ทางด้านของอาร์เซนอลปิดประตูแพ้ใส่ทางด้านของอาร์เซนอลแน่นอน ผมคิดว่าวันนี้อาร์เซนอลจะไม่สามารถกำชัยกลับไปได้ครับ